ค่ำคืนที่เงียบสงัดเต็มไปด้วยความมืดมิดห่างไกลจากความคึกคักของเมืองใหญ่ เต้ยืนรอที่ป้ายรถเมล์ริมถนนที่ไม่มีใครสัญจรผ่านไปมาเขาเพิ่งเลิกงานดึกดื่นและตอนนี้ก็กำลังมองหารถเมล์ที่จะพาเขากลับบ้านแม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่ค่ำเกินไปแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเมื่อไม่มีรถแท็กซี่หรือรถยนต์ผ่านมาบ่อยนักในช่วงเวลานี้ เต้พยักหน้าตามลมที่พัดเบาๆรอรถเมล์สายสุดท้าย ที่มาแต่ละคันยิ่งรู้สึกเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะตกอยู่ในความเงียบสนิทจนกระทั่งไฟสว่างของรถเมล์คันหนึ่งปรากฏในระยะไกล สุดท้ายแล้วสินะ เต้คิดในใจขึ้นรถเมล์คันสุดท้ายที่มาอยู่ที่ป้าย เขาก้าวเข้าไปในรถเมล์คันนี้ดูเก่า และเมื่อสลัวบรรยากาศภายในแปลกๆเพราะไม่มีผู้โดยสารมากนักมีแค่สองสามคนที่นั่งอยู่ห่างๆอย่างไม่สนใจกันสถานีสุดท้ายของรถสายนี้ ไม่ใช่จุดที่เต้คุ้นเคยแต่ในตอนนี้เขาไม่สนใจมากนักเขาต้องการแค่กลับบ้าน ไปที่ไหนครับคนขับถามด้วยน้ำเสียงห้วนๆจากกระจกมองหลัง เต้พยักหน้าบ้านครับขอบคุณครับ เขานั่งลงในที่นั่งว่างใกล้ๆและเอนหลังพิงพนักเกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นในใจทุกคนบนรถเมล์นั่งเงียบไม่มีการพูดคุยมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ส่งเสียงดังเบาๆและเสียงล้อหมุนบนถนนที่น่าจะไร้ผู้คน ระหว่างที่รถวิ่งผ่านถนนที่มืดสนิทเต้หันมองไปที่ผู้โดยสารคนอื่นๆที่อยู่บนรถทุกคนดูเหมือน จะไม่สนใจอะไรกันเลยบางคนหลับตาพิงหน้าต่างบางคนก็จ้องมองไปข้างหน้าเงียบๆจนกระทั่งเต้เริ่มสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารบางคนหายไปจากที่นั่ง เอ๊ะ เขาคิดในใจยิ่งสังเกตก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆทำไมคนเหล่านั้น ถึงหายไป เขาหันไปมองและพบว่าเก้าอี้ว่างไปสองสามตัวแต่ก็ยังไม่แน่ใจ เต้คิดว่าบางทีอาจเป็นแค่การหลับตาไปแต่เมื่อไฟในรถกระพริบครั้งหนึ่งความรู้สึกที่เขามีมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ความเงียบที่ล้อมรอบเขาเริ่มกดดันจนเขารู้สึกอึดอัด ในขณะที่รถเมล์วิ่งผ่านถนนที่ทอดยาว และไร้ผู้คนเต้เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในอากาศเขาหันไปมองหน้าคนขับที่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีการตอบสนองใดๆแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ ก็เริ่มดังแปลกๆเต้คิดว่าเขาอาจจะเพียงแค่เหนื่อยล้าเกินไปแต่การที่ผู้โดยสารหายไปทีละคนและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงัดมันทำให้เขารู้สึกเหมือนเขากำลังอยู่ในที่ที่ไม่ใช่โลกปกติ นาย สุดท้ายก็ขึ้นมาบนรถได้หรือยัง เสียงเครื่องยนต์ของรถเมล์ยังคงดังพร่ำอยู่ในอากาศขณะที่รถเคลื่อนตัวไปตามถนนมืดที่ดูไม่คุ้นเคยเลยแม้แต่น้อยเต้หันไปมองคนขับรถที่นั่งนิ่งๆ ไม่ขยับตัวหรือแสดงท่าทีใดๆ เขามองไปรอบๆรถ และเริ่มรู้สึกได้ถึงความเงียบที่กดดัน จนแทบหายใจไม่ออก เขาไม่รู้ว่าทำไมแต่เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ความเงียบธรรมดาแต่เป็นความเงียบที่แฝงไปด้วยความลึกลับบางอย่าง เต้เหลือบมองไปที่ผู้โดยสารคนอื่นๆ ที่นั่งอยู่รอบๆเขาสังเกตเห็นว่าเก้าอี้ข้างๆที่ครั้งหนึ่งเคย นั่งอยู่เต็มไปด้วยคนกลับกลายเป็นที่ว่างเปล่าไปหมดแล้ว หายไปไหนกันหมด เต้คิดในใจตาเขามองไปที่ผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ใกล้ๆแต่แล้ว เขาก็ต้องหรี่ตามองเมื่อเห็นว่าผู้คนนั้นหายไปจากที่นั่ง ทันใดนั้นก็มีเสียงกระดิ่งรถเมล์ดังขึ้น เหมือนจะเตือนอะไรบางอย่างราวกับความสั่นสะเทือนของความจริงที่เขากำลังตกอยู่ในนั้นเต้หันไปมองไปยังที่นั่งว่างที่ก่อนหน้านี้ยังมีผู้โดยสารคนนั้น นั่งอยู่แต่มันกลับไม่มีใครแล้ว และไม่เหมือนว่าคนคนนั้นจะลงจากรถเลย หรือว่าเขาลงไปแล้ว เต้บ่นเบาๆ เขาลองหันไปมองที่ผู้โดยสารคนอื่นๆ ที่นั่งห่างออกไปหนึ่งในผู้โดยสารที่ดูเหมือน จะหลับตาอยู่ในที่นั่งตอนแรกก็ไม่อยู่แล้ว ด้วยเขาไม่เห็นแม้แต่เงาของพวกเขาเหลือเพียงเต้คนเดียว ที่นั่งอยู่ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมรถเมล์เต้เริ่มใจไม่ดีเขาพยายามจะบอกกับตัวเองว่าเป็นแค่ความคิดมากไปเองแต่กลับไม่สามารถเอาความรู้สึกแปลกๆออกไปจากใจได้ความรู้สึกที่ว่าเขากำลังอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดที่ไม่ใช่แค่ป้ายรถเมล์สายสุดท้ายแต่กลับรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาเลย เขาเดินไปข้างหน้าเล็กน้อยทิ้งระยะห่างจากที่นั่งเดิม ขณะเดินผ่านที่นั่งว่างไปทีละที่เขาก็เริ่มเห็นว่าผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆก่อนหน้านี้กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆไม่มีเสียงใดๆอะไรทั้งสิ้น เขาหันไปมองที่นั่งอีกฝั่งของรถเห็นแต่ที่ว่างอยู่เต็มไปหมดผู้โดยสารหายไปทีละคนและตอนนี้เขาก็รู้สึกได้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเต้ลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินไปยังประตูรถเมล์เขากดปุ่มเปิดประตูเพื่อจะลงแต่ก็พบว่าไม่สามารถเปิดได้รถยังคงวิ่งต่อไปไม่มีวี่แววว่าจะหยุดหรือแม้กระทั่งแสดงท่าทีว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเขารู้สึกใจคอไม่ดีและในขณะนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆก้องกังวานในหูเหมือนเสียงกระซิบเต้ เต้สะดุ้งตาเบิกกว้างเขาหันไปมองรอบๆตัวและพบว่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่นมีแค่เขาคนเดียว และรถเมล์ที่ยังคงขับผ่านทิวทัศน์มืดมิดที่ไม่มีอะไรเลย เขากลับไปนั่งลงที่เดิมอย่างงงงวย และตกใจความรู้สึกประหลาดนี้ยิ่งทำให้เขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ เต้นั่งนิ่งอยู่ในที่นั่งของเขารู้สึกถึงความอึดอัดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆความสงสัย ในใจเริ่มก่อตัวขึ้น การหายไปของผู้โดยสารทีละคนยังคงติดอยู่ในหัวของเขาทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะกลายเป็นความฝันที่แปลกประหลาดและเขาไม่แน่ใจว่าเขากำลังตื่นอยู่หรือกำลังหลับไปแล้ว ในขณะที่รถเมล์ยังคงวิ่งผ่านถนนที่มืดสนิทเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นมาเหมือน จะไม่เป็นมิตรกับบรรยากาศที่แปลกประหลาดนี้บางครั้ง ก็เหมือนเสียงเครื่องยนต์จะหยุดไปแล้วแล้วกลับมาดังขึ้นอีกครั้งเหมือนกับว่าเครื่องยนต์กำลังพยายามสื่ออะไรบางอย่าง เต้เหลือบมองไปที่กระจกมองหลังที่สะท้อนภาพใบหน้าของเขาแต่ภาพที่สะท้อนกลับมานั้นกลับดูแปลกตาไปตาของเขา เริ่มรู้สึกเหมือนมองสิ่งต่างๆผ่านม่านหมอกบางๆ จนทำให้เขาคิดว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติเขากวาดสายตามองไปรอบๆรถและพบว่ารถนี้ดูเหมือนจะยิ่งไกลจากโลกปกติไปเรื่อยๆ เขาหันไปมองข้างหน้าที่ยังคงมีคนขับนั่งอยู่แต่ท่าทางของคนขับในตอนนี้ ไม่ได้เหมือนกับที่เขาเห็นตอนแรกตาของคนขับยังคงจ้องไปข้างหน้าแต่ท่าทางของเขากลับไม่เคลื่อนไหวเหมือนหุ่นยนต์ ที่ไม่รู้สึกอะไรเลย เต้พยายามรวบรวมสติแต่เขาก็ไม่สามารถระงับความรู้สึกที่เริ่มเข้ามาในใจได้เขารู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่ควรจะเป็นอย่างนี้รถเมล์คันนี้ มันไม่ควรจะทำงานในแบบนี้และไม่ควรจะมีเขาคนเดียวบนรถ ทำไมคนขับถึงไม่พูดอะไรเลย เต้คิดในใจเขารู้สึกเหมือนว่าความเงียบนี้มันจะกลืนเขาไปเรื่อยๆ เสียงลมดังขึ้นภายในรถเหมือนพัดผ่านจากที่ไหนสักแห่งที่มองไม่เห็นมันพัดผ่านหน้าเขาไปจนเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบที่ค่อยๆเข้าครอบงำทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าลงท้องฟ้าในกระจกหน้าต่างก็เริ่มมืด และหมุนวนไปมา อย่าบอกนะว่าเต้ค่อยๆกระซิบออกมาในใจสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้มันไม่สามารถจะเป็นไปได้เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิดปกติแต่มันคือความจริงที่กำลังเผยตัว เขาตัดสินใจที่จะถามคนขับแล้ว แม้ว่าจะรู้สึกว่า มันอาจจะสายไปแล้วก็ตามเต้ขยับตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ โดยไม่ยอมปล่อยให้ความกลัวหยุดเขาเขาหยุดอยู่ที่เบาะคนขับและมองไปที่กระจกมองหลังอีกครั้งแต่ ไม่มีการตอบสนองจากคนขับ เมื่อเขาลองมองไปข้างหน้าอีกครั้งเขาก็เห็นว่าคนขับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นอีกแล้ว เขาถอยหลังกลับไปยังที่นั่งของตัวเอง ด้วยความตกใจความรู้สึกว่างเปล่าแผ่ไปทั่วทั้งรถเมล์เขามองไปที่ประตูด้านหน้า และพบว่ามันยังคงปิดสนิท ไม่มีสัญญาณว่าจะหยุดที่ป้ายใด ๆ หรือแม้แต่จะจอดลงเลย แล้วในความเงียบที่ปกคลุมรถเมล์นั้น เองเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เต้ เสียงนั้นเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง มันดังก้องอยู่ในหัวของเขา และสั่นสะเทือนทุกเส้นประสาทจนแทบหายใจไม่ออก เขาหันไปมองรอบๆรถเมล์ตาเบิกกว้างความกลัวเริ่มลุกลาม จนไม่อาจควบคุมได้เมื่อเขาเห็นเงาคนหนึ่งเดินผ่านเขาไป แต่เขาไม่ได้เห็นร่างกายของคนนั้น เขาเห็นแค่เงาของมันที่ลอยผ่านไป เงานั้นเหมือนจะหายไปในอากาศแต่เต้ยังคงรู้สึกว่า มีบางสิ่งที่จับตามองเขาจากทุกทิศทางเสียงกระซิบยังคงดังก้องในหู เต้นายจะเป็นคนสุดท้าย เต้รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเข้ามาปิดล้อมเขาความมืดรอบๆรถเมล์ดูเหมือน จะขยายออกไปเรื่อยๆแม้ว่าตัวเขาจะนั่งอยู่ในรถที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างในรถดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ทุกคนหายไปจนเหลือแค่เขาคนเดียวที่นั่งที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนกลับกลายเป็นที่ว่างเปล่า ความรู้สึกแปลกๆยิ่งทวีคูณเมื่อเต้สังเกตเห็นว่าทุกอย่างบนรถยังคงดำเนินไปเหมือนเดิม เสียงเครื่องยนต์ดังอยู่ในลำคอของเขาเสียงล้อหมุนบนถนนที่ว่างเปล่า แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้แต่แสงไฟในรถเมล์ก็ยังส่องสว่างอย่างคงที่ทุกอย่างดูเหมือนจะค้างอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่มีที่ไป เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เต้พยายามเก็บความกลัวไว้ในใจแต่มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกอึดอัดขึ้นเรื่อยๆเขาหันไปมองหน้าคนขับที่นั่งอยู่ข้างหน้าแต่แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งเมื่อเขารู้สึกว่าคนขับไม่ได้หันมามองหรือพูดอะไรเหมือนเดิม เขายืนอยู่ตรงที่นั่งสังเกตเห็นว่าคนขับยังคงจ้องมองไปข้างหน้าเหมือนหุ่นยนต์ ไม่มีการกระตุกเคลื่อนไหวใดๆแต่ท่าทางนั้นกลับดูผิดปกติอย่างไม่น่าเชื่อ ทำไมไม่พูดอะไรเลยเต้คิดในใจท่าทางที่นิ่งสนิทของคนขับทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังบิดเบี้ยวไปจากโลกที่เขาคุ้นเคย เต้ตัดสินใจที่จะถามแต่เมื่อเขาก้าวไปข้างหน้าใจของเขากลับเต้นรัวขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้เขาเดินไปที่ประตูรถเมล์ที่อยู่ใกล้ๆหวังว่าจะลงจากรถเมล์ที่กำลังวิ่งอยู่ทว่าเขาพบว่าประตูนั้นยังคงปิดแน่นไม่มีท่าทีจะเปิดออกเลย เขาพยายามดึงประตูอีกครั้งแต่ก็ไม่ได้ผล ทำไมมันถึงปิดตายแบบนี้ เต้พูดกับตัวเองขณะที่มือเขากำลังจับที่ลูกบิดประตูและพยายามเปิดออกแต่ประตูยังคงแข็งแน่นเหมือนจะไม่มีวันเปิด จากนั้นเขาหันไปมองที่กระจกมองหลังอีกครั้งและครั้งนี้ เขาเห็นภาพที่สะท้อนกลับมาทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ในกระจกไม่ได้มีแค่เต้คนเดียวอยู่ในรถเมล์แต่มีกลุ่มเงาคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเขา เงาทั้งหมดดูเหมือนจะลอยมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืดภาพเหล่านั้น ไม่ชัดเจนเหมือนกับความมืดและแสงไฟที่รวมกันจนกลายเป็นเพียงภาพเบลอๆที่ปรากฏในกระจก เต้ตกใจจนแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้เขาหันไปมองอีกครั้งที่ที่นั่งที่ว่างเปล่า และเห็นว่าผู้โดยสารทั้งหลายยังคงหายไปแต่ภาพ ในกระจกกลับมีเงาเหล่านั้นกำลังเคลื่อนไหวเหมือนจริง มันไม่ใช่แค่ภาพหลอน เต้คิดในใจขณะที่เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และในขณะที่เขาหันกลับไปมองไปข้างหน้าที่คนขับอีกครั้งเขาก็เห็นมัน คนขับหันมาแต่ไม่ใช่คนขับที่เขาเห็นตอนแรก มันไม่ใช่ใบหน้าของคนธรรมดาแต่เป็นใบหน้าที่ซีดขาว และมีดวงตาที่ลึกจนเหมือนจะกลืนกินความจริงทุกอย่างรอบตัวเต้สะดุ้ง และถอยหลังไปติดกับที่นั่งด้วยความตกใจ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นในความเงียบที่เจือด้วยความหวาดกลัว นายขึ้นมาได้ยังไง เสียงคนขับถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและแหบพร่าเสียงนั้น เหมือนจะมาจากทุกทิศทางในรถ เต้กอลืนน้ำลายลงคอยืนมองด้วยตาที่เบิกกว้าง ไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ คันนี้ไม่ได้รับคนเป็นเสียงนั้นพูดต่อไปช้าๆ และทุกคำพูดทำให้หัวใจของเต้แทบหยุดเต้น เขากลับกลายเป็นคนที่ไม่มีที่ไหนให้ไป เต้ยืนนิ่งในที่นั่งหัวใจของเขาวิ่งแรงจนแทบจะหลุดออกจากอกเสียงคำถามของคนขับยังคงดังก้องอยู่ในหูนายขึ้นมาได้ยังไง คันนี้ไม่ได้รับคนเป็นทุกคำพูดมันก้องกังวานในสมองเขาทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองกำลังอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่โลกของเขาหรือไม่ก็ในสถานที่ที่เวลาและความจริงไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น เขามองไปที่คนขับแต่ภาพที่เห็นกลับทำให้เขาแทบคลั่ง ความจริงที่เขาหลีกเลี่ยงมาตลอดตอนนี้มาถึงจุดที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ คนขับไม่ใช่คนขับอีกต่อไปแล้ว เขาเห็นแค่ร่างเงาของมันร่าง ที่ไม่ชัดเจนเหมือนจะสลายไปกับอากาศใบหน้าของมันบิดเบี้ยวเหมือนภาพหลอนในความฝันตาของมันลึกจนมองเห็นความว่างเปล่า ที่ไม่มีวันเต็ม เต้สะดุ้งยืนไม่อยู่อีกต่อไปเขาหลับตาปี และพยายามฝืนใจให้คิดว่าเขากำลังฝัน เขาอยากจะตะโกนออกไปหรือขยับไปจากที่นี่แต่เท้าของเขากลับแข็งทื่อเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับเขาไว้ นายมาจากไหนกัน เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่มันกลับเป็นเสียงที่ดังกว่าเดิมครั้งนี้ มันไม่ได้มาจากคนขับมันเหมือนจะมาจากรอบตัวเขาเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในมุมมืดของรถเมล์ที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ เต้ไม่สามารถทนต่อความเงียบได้อีกเขาหันไปมองข้างๆรถเมล์ในขณะเดียวกัน ก็เห็นว่าเงาของผู้โดยสารที่หายไปก่อนหน้านี้กลับมาแล้ว แต่มันกลับเป็นเงาของคนที่ไม่มีใบหน้าพวกเขาทุกคนลอยไปมาในอากาศร่าง พวกเขากลายเป็นเหมือนลม หรือควันที่หมุนวนอยู่รอบตัวเขา ไม่ ไม่ใช่ เต้คำรามเสียงต่ำ เขาพยายามจะหลบหนีแต่ร่างของเขากลับเหมือนถูกล็อกไว้กับที่นั่งมันเหมือนกับเขากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของรถเมล์นี้เอง ทันใดนั้นเขาก็เห็นประตูรถเมล์ที่ปิดอยู่เบื้องหน้า มันเริ่มเปิดออกทีละนิดแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถขยับไปไหนได้คือภาพที่เขามองเห็นผ่านประตู ข้างนอกนั้นไม่มีอะไรเลยมันเป็นความมืดมิดที่ไม่เคยรู้จักท้องฟ้า ไม่มีดวงดาว และไม่มีแสงจากถนนเหมือนที่เขาคุ้นเคย ไม่มีที่ไหนให้ไป เขาพยายามคิดหาทางออกแต่ทุกคำถามที่เขาถามตัวเองกลับยิ่งทำให้เขาหมดหนทางคนขับที่เขาเคยเห็นกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายไปแล้วทุกคนที่หายไปไม่ได้ลงจากรถแต่ว่าเขาคือคนเดียวที่ยังคงติดอยู่ในที่แห่งนี้ และในขณะที่เขาหมุนตัวกลับไปหาคนขับครั้งสุดท้ายเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง นายคือนักท่องเที่ยวที่หลงทางมาที่นี่ ครั้งสุดท้าย เต้หันไปมองไปยังร่างของคนขับที่หายไปในความมืดของรถ และทันใดนั้น เขาก็เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่ใช่แค่ผู้โดยสารของรถเมล์คันนี้เขาคือคนที่ตกหลุมพรางของมันแล้ว เขาคือคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในที่นี้ คนสุดท้ายที่ไม่สามารถหลบหนีจากการที่ถูกดึงเข้าไปในที่ที่ไม่มีการกลับมาอีกต่อไป เมื่อเขามองไปที่ประตูที่เปิดออกเขารู้ว่า เขาไม่สามารถออกไปได้รถเมล์คันนี้ ไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับการเดินทางแต่มันคือสถานที่ที่ไม่มีวันออกไปจากมันได้ และในตอนนั้นเองประตูรถก็ปิดลงอย่างเงียบๆท่ามกลางความมืดมิดที่ไม่มีทางสิ้นสุด เต้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ไม่มีวันจบ